คลิปนี้จะเป็นการจัด tier list นะครับ PVP ของเกม Cookie Run Kingdom อัปเดตล่าสุดเป็นคุกกี้กวียามัน Candy Latte แล้วก็ Candy Martland นะครับ ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเราร้าน CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆ ถูกกว่าเติมเงินเอง ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าผมก็เติมกับร้านนี้เป็นประจำเลย ถ้าใครสนใจเติมเกมมือถือสามารถติดต่อทางร้านได้เลย ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เรียกได้ว่ารอบนี้มาถ้านับเป็นตัวรวมกับ Candy เนี่ยก็คือมีอัปเดตมาใหม่ถึงประมาณ สาม ตัวเลยนะครับผมเรียกว่า tier ก็อาจจะมีการเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะได้เห็นแล้วใน Kingdom Arena ว่าเออมาร์แลนด์เนี่ยมันของจริงมันมาแบบมันมารัวๆเลยอะไรพวกนั้นนะครับผมเจอเยอะมากเรียกว่ามารอบนี้นี่ buff มาอย่างกับคนละตัวกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแวมไพร์เนี่ยเจ้าตัวนี้ผมว่าอาจจะอยู่ที่ tier S นะครับแวมไพร์เนี่ยตอนนี้เราก็เจอทั้งทีมปกติ แล้วก็ทีมมาร์แลนด์แบบแวมไพร์ก็มีเหมือนกัน จริงๆบางคนอาจจะติดเรียกว่าทีมตีไวแต่ผมเรียกว่าทีมมาร์แลนด์ดีกว่า เพราะว่าบางทีมอ่ะก็เป็นกึ่งๆตีไวแต่เป็นมาร์แลนด์แล้วไม่ใส่กวียามันก็มีซึ่งน้อย ส่วนใหญ่มาร์แลนด์ก็จะคู่กับกวียามันกันอยู่แล้วนะครับมินช็อกมินช็อกเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้น คือมินช็อกในตอนเนี้ยมันติดปัญหาที่ว่าเออมัน buff ความเร็วโจมตีได้ก็จริง แต่มันได้แค่รอบเดียวครับ <laughs> แล้วพอมัน buff รอบแรกเสร็จอะส่วนใหญ่มันจะตายครับ มันทน damage ไม่ไหวอะไรประมาณนั้น คือถ้าเทียบกับเพียวหรือ บี ที เอส เนี่ย ความดีงามเนี่ยมันก็จะต่างกัน แล้วก็มิ้นมัน buff ความเร็วโจมตีทั้งทีมก็จริง แต่การใช้ความเร็วโจมตีในแผ่นนี้มันก็ใช้หลักๆแค่ สองตัวก็คือกวียมันกับมาร์แลนด์ มันก็เลยไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เลยยังไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมไม่เจอเลยอ่ะเออผมไม่เจอเลยใน rank สูงๆนะครับ สมุนไพรสมุนไพรเจ้าตัวนี้ผมให้อยู่ tier A บวกนะครับ แล้วก็อามาแรงเก็บไว้ก่อนนะเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ tier A บวกนะครับ ก็ไม่มีการประยุกต์ใช้ในทีมมาร์แลนด์เลย เจออยู่แค่ในทีมปกติ แล้วก็ทีมแบบทีมบ้าพลังนะครับเค้กเวอร์เวตนะครับผมอาจจะให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ tier A บวกนะครับ แล้วก็ข้าวลายข้าวลายเนี่ยเราก็จะเห็นช่วงแรกๆ เจอกับทีมข้าวลายแอมมอนบ้าง แต่ก็ตอนนี้ก็เงียบลงแล้ว ผมคิดว่าอยู่ที่ A บวกนะครับ แล้วก็พาเฟ่พาเฟ่ตัวนี้ผมอาจจะให้อยู่ที่ tier A บวกเช่นกัน แล้วก็นางฟ้าทะเลเอาไป tier A นะครับ นางฟ้าทะเลเจอในบางทีมบ้าง แต่เป็นทีมแบบเฉพาะทางเฉพาะทางผมก็เลยไม่คิดว่าโดยทั่วไปอ่ะมันก็ยังอยู่ A นะครับ แล้วก็ตัวที่มัน stun แบบหนักๆอ่ะมันมีเยอะนะครับผม แล้วก็นางฟ้าทะเลจริงๆ cool time มันค่อนข้างนานด้วยนะครับ น้ำหมึกน้ำหมึกผมให้อยู่ที่ tier S เลยก็อยู่ในทีมบ้าพลังนะครับ ก็ดีมากๆ ฉลาม B เอ่อเคฟสตรอเบอรี่ก็ B นะครับ แล้วก็แอลมอนเนี่ยแอลมอนอาจจะให้อยู่ A นะครับ แล้วก็อ่าอย่าลาเต้เราเก็บไว้ก่อน ปูเพียวตัวนี้ โอ้โห เอส เอส แน่นอนนะครับ เจอทั้งในทีมปกติแล้วก็ทีมมาร์แลนด์นะครับ ตัวตึงสาย arena ในตอนนี้ Holly Berry ตัวนี้ก็ยังเป็น เอส เอส นะครับ แต่ Holly Berry เนี่ยอาจจะดู drop นิดนิดเดียวจริงๆ คือบางทีมที่เป็นทีมมาร์แลนด์นะก็ใส่เป็นแคปไซซินแทนใช่ไหมครับ ซึ่งไม่เยอะไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอเป็นกับโฮลี่อะไรประมาณนั้น แต่ผมก็ยังให้มันแบบเป็น meta โฮลี่จริงๆอ่ะ เออ เพราะว่าถ้าเป็นทีมอื่นที่ไม่ใช่มาร์แลนด์อ่ะ สมมติทีมแช่แข็งอ่ะถองแช่สามแช่ก็ต้องโฮลี่ ทีมแสงจันทร์สตาร์ดัสในทีมป้องกันก็ต้องโฮลี่ ยังไงโฮลี่ก็สำคัญที่สุดในตอนนี้นะครับ หมาล่าหมาล่าผมให้เจ้าตัวนี้อยู่ tier A นะครับ แล้วก็ทับทีมก็ให้ A แล้วก็พายฟักทองก็อยู่ในทีม summon ซึ่งโอ้โหศูนย์พันแล้วนะครับ A เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็ A แล้วก็ ปุยฝ้ายก็ A ก็อยู่ในแก๊งทีม summon เหมือนกันนะครับ เอแคผมก็ให้อยู่ A นะครับ แล้วก็จิ้งจอกกับตรงนี้ แล้วก็ราชินี ราชินีเนี่ยก็จะเจอในทีมสองรูปแบบ หนึ่งก็คือเป็นทีมบูไฮที่เน้น damage จบเร็ว ที่เน้นให้ราชินีแช่หนึ่งรอบแล้วก็ตาย แล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นทีมสองแช่ซึ่งมันค่อนข้างดีมากๆ ผมคิดว่าอาจจะอยู่ที่ S บวกเลยนะครับ แล้วก็ป่าดาร์กนะครับ ป่าดาร์กเนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่ tier ไม่ A ก็ A บวกแถวๆนี้ได้เลย ผมว่า A บวกยังได้อยู่นะครับ แล้วก็อะโฟคาโต้ตัวนี้ก็อาจจะให้อยู่ B นะครับผมอืม แล้วก็บาชูก้าจะให้อยู่ A นะครับ แล้วก็ไวเบอรี่ไวเบอรี่ต้องบอกเลยว่า arena season ที่แล้วก่อนตัดอะเจอเยอะมาก แต่ season นี้ก็ drop ลง ผมอาจจะให้อยู่ที่ S นะครับ แล้วก็ชูครีม ชูครีมผมคิดว่าอาจจะอยู่ที่ tier tier S นะครับผมก็จะพบในทีมทีมธรรมดาอาจจะเจอน้อยหน่อย แต่ในทีมมาร์แลนด์ก็จะมีทีมที่เป็นชูครีมเน้น cri เหมือนกัน แล้วก็ย้ายไปใส่ท็อปปิ้งแบบ cri ให้กับพวกมาร์แลนด์กวียามันอะไรพวกนั้น ซึ่งก็แรง damage แรงครับ แล้วบางทีเขาปิดไว้เราก็ไม่รู้ไงนะครับ แล้วก็ครีมคอสครีมคอสเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวมาร์แลนด์ผมจำ skill กวียามันไม่ได้ว่ามัน buff ธาตุแสงมาร์ของของตัวครีมคอสไหมแต่จำได้ว่ามาร์แลนด์อ่ะมัน buff ธาตุแสงนะครับผมก็อาจจะอยู่ที่ A บวกนะครับผมก็ไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้นเจอน้อยน้อยกว่าที่คิด ผมเคยเห็นคนทำคลิปเกี่ยวกับทีมทีมครีมคอสไว้เอ้ยดูโหด แต่ในการใช้งานจริงอ่ะเจอไม่ได้เยอะนะครับ ก็เลยคิดว่าแล้วก็จากที่ลองจับจับเองเนี่ย คิดว่าอยู่ที่ A บวกนะครับ แล้วก็หอยนางรมผมให้มันอาจจะให้อยู่ดีกว่าแก๊งทีม summon ปกติหน่อยก็จะให้อยู่ที่ A บวกเพราะว่ามันใช้ในทีมปกติได้นะครับ หมาป่าหมาป่าผมยังคิดว่าเจ้าตัวนี้อยู่ที่ S บวกนะครับ แล้วก็ฟินองเซียฟินองเซียเนื่องจากนกอีก๋อยระบาดหนักมาก โดยเฉพาะในทีมป้องกันเนี่ยเอาไปตีไม่ได้นะครับฟินองเซียไปตีนกอีก๋อยนี่เสียเปรียบนะครับ ก็เอาไปเลย tier A นะครับ แล้วก็ ชื่ออะไรนะอัศวินซีรอนเราก็จะเจอในทีมบ้าพลังก็คือเน้นทำให้ซีรอนยืนอยู่ได้ตัวเดียว ผมว่ามันก็พอใช้ได้ก็เลยอยู่ที่ A บวกนะครับ ครีมยูนิคอร์นตัวนี้ผมให้ A แล้วก็คันช็อกโกชิปนะครับโอ้คันช็อกโกชิปนี่ก็ทีม summon อาจตัดไปแต่นับในฟังก์ชันปกติก็เจอน้อย แล้วก็อาจจะใช้งานยากนิดนึงนะครับ และยิ่งเจ้าตัวกวียามาเนี่ยมันมี buff ที่ลดเอฟเฟกต์การลดความเร็วโจมตีนะครับผมเออก็เลยทำให้เจ้าตัวคันก็ drop ลงก็อยู่ที่ A บวกด้วยนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้เจอน้อยมากนะครับ แล้วก็กัปตันคาเวียเราก็จะเจอแค่ในทีมบ้าพลังใช่ไหมครับ ผมว่าทีมเนี้ยผมอาจจะให้อยู่ที่ tier S เลยมันเป็นทีมที่ดีนะครับ แล้วก็ทำได้ง่ายแล้วก็มันมีอยู่ตลอดทุก patch นะครับผม เออแค่ว่าจะเปลี่ยนในรูปแบบไหน ซึ่งในรูปแบบตอนนี้ก็จะเป็นกัปตันนะครับแบ็คเพร์ลผมให้ S บวกเลยก็เจอได้ที่ปกติอาจจะน้อยหน่อยแต่ทีมมาร์แลนแบ็คเพร์ลเนี่ยก็ใช้ได้ก็ใช้ได้แล้วผมก็ใช้อยู่ซึ่งเป็นทีมที่ดีแล้วก็ชอบมากแล้วก็ตัวมันก็ดีเหมือนกันก็เลยอยู่ที่ S บวกนะครับ กัมบอลนะครับผมกัมบอลเนี่ยอ่ะบางคนอาจจะเห็นเห็นในทีมมาร์แลนด์แต่ผมผมว่ามันมันใช้งานจริงอ่ะมันใช้งานได้ไม่กี่คน แล้วก็เจอน้อยบางทีอาจจะเป็นแค่คอนเทนต์ซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือมันใช้งานจริงได้แต่อาจจะไม่ใช่กับทุกคน ผมมองว่าในการใช้งานในแง่ความเก่งผมอาจจะให้อยู่ที่ A นะครับ แล้วก็น้องลมหมุนมันม่วงนะครับผมโอ้โหตัวนี้ผมหลังไมค์นิดหนึ่งเป็นตัวแบก ไอ ดี ผมสอง ไอ ดี เลยนะ arena season ที่แล้วอ่ะ ไอ ดี เซิร์ฟดักผมได้ Grandmaster หนึ่งเพราะว่ามันม่วงเลยนะครับแบบทีมเดียวยืนอยู่ Grand หนึ่งยาวๆนะครับผมก็คือแล้วก็เซิร์ฟเซิร์ฟเพียวผมก็เล่นเอา Grand สามชิวๆก็คือผมว่าในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่ารอบที่แล้วมันก่อนมาร์แลนด์มา แต่รอบนี้มาร์แลนด์มาก็จริงผมว่าก็ยังให้อยู่ที่ S บวกอยู่นะครับ บี ที เอส โอ้อันนี้ <laughs> รู้ตำแหน่งของมันดีนะผมเสียดายอย่างหนึ่งเนาะ บี ที เอส เป็นตัวที่หาไม่ได้แล้ว และดันเป็นตัวที่ติด meta เนี่ยผมอยากจะให้เกมออกแบบ ออกเป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็น skill เหมือน บี ที เอส เลยเว้ยแต่เป็น option แต่อาจจะไม่ต้องทำดาวเยอะได้เหมือน บี ที เอส ก็ได้เป็นตัวแจกฟรีอ่ะเออศูนย์ดาวก็ได้คืออ่ะมันคนที่มี บี ที เอส อยู่ก็มีสิทธิพิเศษ ก็คือดาวเยอะคุณฮิวแรง แต่คนที่ได้รับตัวแจกฟรีอ่ะคุณได้ฟังก์ชัน skill เหมือน บี ที เอส เลยฮิวสร้างโล่ลด debuff อมตะอะไรเงี้ย แต่ฮิวไม่ต้องแรงเท่าคนที่เปย์เท่า บี ที เอส ก็ได้ อย่างน้อยแบบนี้มันก็จะลดความเหลื่อมล้ำน้อยน้อยลงหน่อย ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบนี้ไหมนะ แต่ก็อยากให้มีเพราะว่าหลังๆตัว stun มันก็ยังมีผลอยู่มาตลอด และคนที่ไม่มี บี ที เอส อะเหนื่อยนะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะครับ ต่อไปคันไม่ใช่คัน <laughs> ชาวนะครับ ชาวเจ้าตัวนี้ผมให้อยู่ที่ tier S บวกเลยนะครับ แล้วก็มากะลงนะครับ อาจจะให้อยู่ A แล้วก็ซอเบนะครับ ซอเบเนี่ยณตอนนี้ก็จะเจอในทีมสองแช่ ซึ่งยังเป็นทีมที่ดีมากๆ ผมให้อยู่ที่ S บวกนะครับ แล้วก็นักดนตรีนักดนตรีเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะอยู่ที่ tier tier A นะครับผม แล้วก็ลูกสนนะครับ ลูกสนนี่ <laughs> โอ้ยเจอน้อยมากจริงๆนะครับ มันมีทีมแบบมาแวบเดียวเจออยู่คนสองคนแล้วก็เงียบเลยนะครับผมเงียบเลยนะครับ ต่อไปเป็นเจ้าตัวนักพยากรณ์นักพยากรณ์เนี่ยนะครับ ด้วยด้วยการที่ว่าอย่างนี้นะครับ ว่าตอนนี้สล็อตตัว heal อะไรเงี้ยมันก็มี มันก็มีเพียวกับ บี ที เอส ที่โอ้โหช่วงนี้ยิ่งชัดเจนมาก damage มันมาแรง ซึ่งนักพยากรณ์เนี่ยมันก็เลยอาจจะไม่ตอบโจทย์ได้มากเพียงพอ มันก็เลยถูกตัวอื่นเนี่ยใช้งานได้ดีมากขึ้น ผมก็เลย drop มันอยู่ที่ tier S นะครับ แสงจันทร์โอ้โห อันนี้เรียกว่าโฮลี่เนี่ยตอนแรกผมคิดว่า no หนึ่งแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้ว เมื่อกี้ผมลืมนึกถึงแสงจันทร์ไป ผมคิดว่าในตอนนี้มันคือ meta แสงจันทร์นะครับผม แน่นอนแหละทีมสองแช่แข็งอ่ะอาจจะไม่ได้ใช้แสงจันทร์ แต่ผมว่าทีมป้องกันเท่าที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตัวแสงจันทร์กัน มันมีลูกเล่นเยอะคือมันสามารถเอาไปอยู่ในทีมมาร์แลนด์รับตีนสตาร์ดัสแล้วก็คอย heal ตัวเองหลบ damage ได้สร้าง debuff ได้อะไรเงี้ย ตัวมัน skill ค่อนข้างหลากหลายอเนกประสงค์มากนะครับ แล้วก็ท็อปปิ้งก็ใส่ได้หลายแบบด้วย ก็เลยคิดว่าเออ น่าจะถ้าถ้าต้องเลือกใน เอส เอส อาจจะให้ตัวนี้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ Milky Way ตัวนี้ผมก็จะให้เหตุผลเดียวกับทีมบ้าพลังนะครับ ก็คือ Tier S นะครับ แล้วก็บูพายบูพายเนี่ยผมให้มันอยู่ที่ Tier S บวกเลยนะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆ damage ฉูดฉาดนะครับผมรุนแรงนะครับ Stardust นกอีก่อยนะครับ ตัวนี้ผมก็จะให้อยู่ที่ Tier เอส เอส แน่นอนนะครับ ก็เจอทั้งในทีมมาร์แลนด์เจอทั้งในทีมปกติซึ่งดีมากนะครับผมนะ ตัวนี้อาจจะให้เป็นแบบ no สองแบบคู่คี่กับโฮลี่เบอร์รี่เลยนะ แบบใกล้ๆกันเลยนะครับผมอืม ต่อไปครับ เป็นเจ้าตัวอะไรโดนัทอวกาศนะครับ ผมให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ tier S บวกเลยซะด้วยซ้ำนะครับ ดีมาก แล้วก็ลูกพรุนนะครับ ลูกพรุนเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ tier S ครับ แล้วก็เจ้าตัวแคปไซซินนะครับ แคปไซซินเนี่ยผมยังคิดว่าเจ้าตัวนี้ยังอยู่ tier เอส เอส ได้นะ บางคนอาจจะให้เจ้าตัวนี้อยู่ที่ tier S บวก แต่ผมไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมคิดว่าการใช้งานทั่วไปก็ดี ทีมม้าแรงก็เจอบ้าง แล้วก็มันมันเป็นตัวตู้ rate ตอนนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าภาพรวมอ่ะยังอยู่ที่ เอส เอส นะครับ ต่อไปเป็นซอสพริก อาไป B นะ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นสาม สามตัวที่มีอัปเดตมาในรอบนี้ เริ่มจากม้าแรงก่อนนะครับ ม้าแรงต้องบอกแล้วว่า เฮ้ย บางคนอาจจะสังเกตดู top ร้อย เขาอาจจะไม่ได้ตั้งป้องกันเยอะ แต่มันมีเหตุผลของมัน ก็คือมันพอตั้งป้องกันมันจะโดนทีมแบบบางทีมเจาะได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันเป็นทีมโจมตีที่ดีมาก แล้วก็ผมคิดว่าที่ปกติก็เจอบ้าง อาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็ใช้ได้ ผมคิดว่าม้าแลนตัวมันเองอ่ะ ผมให้ เอส เอส เลยนะครับ มาใช้งานได้หลากหลายนะครับ ดีมาก แล้วก็ กวียมันกวียมอนเนี่ยเราก็จะเห็นคู่กับมาร์แลนด์เท่านั้น ผมไม่เคยเห็นไม่ใช่ว่าไม่เคยเห็นละกัน ไม่เคยเห็นทีมไหนที่เล่นกวียมันเดี่ยวๆนะ เจอก็คือเป็นคู่กันอะไรประมาณนั้น ตัวเนี้ยผมให้ เอส เอส แต่บางคนอาจจะให้มันอยู่ที่ S บวก เพราะว่ามันไม่ได้เจอคู่กับมาร์แลนด์เฮ้ยมันไม่ได้เจอตัวมันเดี่ยวๆ แต่ผมคิดว่าดูภาพรวมอ่ะมัน เอส เอส ได้นะครับ สาย arena เนี่ยตัวนี้ดีเลยแต่มีข้อเสียใช้งานโหมดอื่นอาจจะใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมก็ถ้าใครสาย arena จะมีสุ่มก็ได้หรือจะข้ามก็ได้ แต่ถ้าใครชิวๆกับ arena ก็ข้ามก็ได้ อย่างผมก็ก็ข้ามนะครับ อันนี้ว่ากันตามตรงว่าผมข้ามนะครับ เพราะว่าเพราะว่าทีมตีไวจริงๆจริงๆแล้วอ่ะตัวแบบมันคือมาร์แลนไง ฉะนั้นกวียมันดาวเยอะดีไหมดีมาก แต่ถ้าในเมื่อคริสตัลเราจำกัดอ่ะผมก็ต้องเลือกเก็บไว้สำหรับสุ่มตัวตีบอสกิลก่อน <laughs> เสียตัวมาแบบลูกคูณอีกแล้วเพชรไม่พอผมก็เลยต้องดองจริงๆนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์การเล่นไง ถ้าคุณแบบเออเน้น arena หน่อยเอ้ยกวียมันเป็นตัวที่ดีควรสุ่ม แต่ถ้าคุณแบบเออ arena ก็ก็ได้ arena ไม่อะไรคือ rank เราพอใจกับ rank แล้ว แล้วไปเน้นตีบอสอะไรเงี้ยกวียมันก็ข้ามก็ได้ อันนี้แชร์ๆกันแล้วแต่คนนะครับ ส่วนลาเต้เนี่ยผมอาจจะให้อยู่ที่ tier S นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับผมว่ามันก็พอใช้ได้แหละอาจจะไม่ได้เข้าขั้นโกงนะ แล้วก็ใช้งานจริงอาจจะยากหน่อยได้แค่บางทีม แต่ใช้งานมีคนใช้งานไหมมีครับ ประมาณนี้นะ ขอดูหน่อย tier list นะครับ เอ่อโอเค แล้วก็ tier list เนี้ยผมไม่ได้จัดเรียงนะว่าเอ้ยตัวที่อยู่ซ้ายสุดคือตัวดีที่สุด คือมันมีคนเคยเสนอคลิปที่แล้วนี่แหละว่า เอ้ย ลองลองแบบลองแบบสมมติ tier S ให้เรียงหน่อยไหมว่าตัวไหนเป็น S อันดับหนึ่ง S อันดับสอง S อันดับสามอะไรเงี้ย คือผมอาจจะไม่ได้จัดแนวทางสไตล์นั้น เพราะว่าเอาจริงๆ ถึงแม้จะเป็น tier เดียวกันเนี่ย บางตัวมันก็มีการใช้งานเฉพาะบางทีมอะไรเงี้ย สมมติสมมติอย่าง tier S นะครับ ตัวที่มันอยู่ในทีมแบบทีมเน้น damage จบอะไรเงี้ย พอไปเทียบไปเทียบกับตัวที่มันอยู่ในทีมปกติอ่ะ มันจะเทียบกันค่อนข้างยาก แต่ถ้าพอมันมาอยู่ในทีมนั้นอ่ะ ความดีของทีมอ่ะ คือการจัด tier list อะผมเอาทั้งเรื่องของ skill ของตัวมันเอง แล้วก็การใช้งานในรูปแบบทีมต่างๆอ่ะ มาประกอบเป็นปัจจัยในการจัด tier ได้ ผมก็เลยอาจจะไม่ได้จัดแบบเรียงเป็นตัวตัวอะไรขนาดนั้น แต่ถ้าเรียงเฉพาะเฉพาะตัวอาจจะให้แสงจันทร์อยู่อันดับหนึ่งนะครับผม อืม โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ใครคิดเห็นหรืออยากพูดคุยประเด็นอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ